เทคนิคการปูกระเบื้องให้สวยทนทานใช้งานได้ยาวๆ หน้างานวันนี้อยู่ที่นาดาคาเฟ่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พามาดูเทคนิคการปูกระเบื้องสวยๆ ขั้นตอนแรกเลยก็คือการเตรียมพื้นที่ค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญมาก โดยก่อนปูกระเบื้องเราต้องเตรียมพื้นที่ให้ดี พื้นผิวต้องแข็งแรงสะอาด ปราศจากคราบน้ำมันและสิ่งสกปรก ขั้นตอนต่อมาคือการตรวจสอบกระเบื้องค่ะ หน้างานนี้ใช้กระเบื้องพอสเลนขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ หากกระเบื้องมีการบิ่นหรือเสียหายให้คัดแยกออกไว้เลยค่ะ เดี๋ยวจะเผลอหยิบเอามาใช้ ขั้นตอนที่ 3 เป็นขั้นตอนการผสมกาวซีเมนต์ค่ะ หน้างานนี้ใช้กาวซีเมนต์ซิก้าไท340 Standard สำหรับกระเบื้องขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรสามารถตวงส่วนผสมได้ตามที่ระบุไว้ข้างถุงกาวซีเมนต์ได้เลยค่ะ กาวซีเมนต์1ถุงมีน้ำหนัก 20 กิโลกรัม ผสมน้ำสะอาดประมาณ 5 ลิตรค่ะ ให้ใส่น้ำลงไปในถังก่อนผสมนะคะ แล้วค่อยใส่กาวซีเมนต์ตามลงไป เพื่อไม่ให้กาวซีเมนต์จับตัวกันเป็นก้อน ปั่นจนส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นพักส่วนผสมทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที เพื่อให้เกิดปฏิกิริยาของสารเคมีที่ดี มีประสิทธิภาพและลดฟองอากาศก่อนการใช้งาน ขั้นตอนที่ 4 เป็นขั้นตอนของการปูกระเบื้องค่ะ ใช้เกรียงหวีปาดกาวซีเมนต์ลงบนพื้นผิว หากกระเบื้องมีขนาดกว้างมากกว่า 25 คูณ 25 เซนติเมตรขึ้นไป แนะนำให้ใช้กาวซีเมนต์ปาดบริเวณด้านหลังกระเบื้องเป็นชั้นบางๆ ก่อนปูกระเบื้องลงบนพื้นผิวกาวซีเมนต์ค่ะ จากนั้นปูกระเบื้องบนกาวซีเมนต์และใช้ค้อนยางเคาะบนกระเบื้อง ในขั้นตอนนี้อย่าลืมดูลูกศรที่ระบุไว้หลังกระเบื้องด้วยนะคะ ให้หันหัวลูกศรไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้ลายกระเบื้องที่ออกมาสวยงามตามที่ผลิตภัณฑ์ได้ออกแบบไว้ค่ะ หากเราหันหัวลูกศรผิดทาง ลายกระเบื้องที่ออกมาหลังปูเสร็จอาจจะผิดไปจากที่เราต้องการได้ค่ะข้อ 5 ใส่อุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้อง ตัวสีขาวแบบนี้เรียกว่าแกนปรับระดับค่ะ ส่วนตัวที่เป็นลิ่มเรียกว่าลิ่มปรับระดับ โดยจะใช้คีมปรับระดับดันล็อกให้หลังกระเบื้องและร่องยาแนว มีความสม่ำเสมอใกล้เคียงกัน ก็จะช่วยยึดกระเบื้องให้ได้ระนาบเดียวกันตามที่เราต้องการ ข้อ 6 เช็ดกาวซีเมนต์ที่ล้นออกมาบริเวณร่องยาแนวที่เปื้อนบนกระเบื้องออกให้สะอาด เมื่อปูกระเบื้องเสร็จแล้วทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง จึงสามารถยาแนวร่องกระเบื้องได้ด้วยกาวยาแนว ข้อ 7 ขั้นตอนการยาแนว ก่อนทำการยาแนวให้เอาอุปกรณ์ปรับระดับกระเบื้องออกก่อนนะคะ โดยใช้ค้อนยางตีออกได้แบบนี้เลยค่ะ ตัวแกนปรับระดับสีขาวจะใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งเลยค่ะ แต่ตัวลิ่มปรับระดับสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ จากนั้นทำความสะอาดเศษสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ในร่องกระเบื้อง โดยร่องกระเบื้องจะต้องสะอาดและแห้งก่อนทำการยาแนว จากนั้นผสมกาวยาแนวซิก้าไท630 TG Y แกลบสูตรพรีเมียม สามารถตวงส่วนผสมได้ตามที่ระบุไว้ข้างถุงกาวยาแนวได้เลยค่ะ กวนจนส่วนผสมเข้ากันดี และเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน พักทิ้งไว้สักครู่ และกวนส่วนผสมอีกครั้งก่อนการใช้งาน กาวยาแนวซิก้าไท630 สูตรพรีเมียม นอกจากจะกันน้ำได้ดีแล้ว ยังช่วยป้องกันการเติบโตของแบคทีเรีย ตะไคร่น้ำและราดำซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดคราบสกปรกฝังแน่น หรือการเสื่อมสภาพของกาวยาแนวได้ โดยวิธียาแนวทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใช้ยางปาดกาวยาแนวลงร่องกระเบื้อง โดยให้ปาดเป็นแนวเฉียง จากนั้นปาดกาวยาแนวส่วนเกินออก ตรวจสอบให้แน่ใจว่าปาดกาวยาแนวลงเต็มร่องกระเบื้อง ปล่อยทิ้งไว้ 2 ชั่วโมง แล้วเช็ดทำความสะอาด จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง ก่อนเปิดให้ใช้งานบริเวณที่ทำการยาแนวไว้ ข้อ 8 ปกป้องร่องยาแนว ในกรณีที่เราใช้น้ำยาถูพื้นที่มีฤทธิ์รุนแรงเป็นประจำอาจจะทำให้ยาแนวเราเสื่อมสภาพได้เร็วกว่าปกติ หากต้องการยืดอายุการใช้งานร่องยาแนวให้ยาวนานขึ้นให้ใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำยาเคลือบร่องยาแนวซิก้าไท 960 Grout Seal ทาเคลือบทับร่องยาแนวเพื่อเป็นเกราะป้องกันอีกชั้นหนึ่งโดยน้ำยาเคลือบร่องยาแนวซิก้าไท 960 มีคุณสมบัติทนน้ำ ลดการเกาะตัวของสิ่งสกปรก ลดการเจริญเติบโตของเชื้อราและตะไคร่น้ำ ทาเพียง 2 รอบก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันสิ่งสกปรกให้กับร่องยาแนวได้ ข้อ 9 ขจัดคราบซีเมนต์ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนการจบงาน หรือส่งมอบงานปูกระเบื้องให้กับลูกค้า เราจะต้องทำความสะอาดกระเบื้องร่องยาแนว และคราบซีเมนต์ต่างๆ ออกให้หมดด้วยนะคะ โดยเฉพาะกาวซีเมนต์ที่ติดบนกระเบื้องเมื่อแห้งแล้วจะเช็ดออกยากมาก เราสามารถใช้น้ำยาซิก้าไท 950 Care Cleaner ช่วยทำความสะอาดได้นะคะ เดี๋ยวฝนจะทดสอบประสิทธิภาพการทำงานของน้ำยาตัวนี้ให้ดูค่ะ ฝนจะใช้เกรียงทากาวซีเมนต์ให้ทั่วทั้งแผ่นแบบนี้เลย และทิ้งไว้ 1 วันจนแห้ง จากนั้นทดลองใช้น้ำยาซิก้าไท 950 ฉีดพรมให้ทั่ว คราบหนักๆแบบนี้ฝนจะลองทิ้งไว้สัก 15 นาทีเลยนะคะ จากนั้นก็จะเช็ดออกด้วยฟองน้ำพอครบ 15 นาทีแล้วมาลองเช็ดกันค่ะ จะเห็นได้ว่าถ้าจุดไหนกาวซีเมนต์บางๆ นี่ออกง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าตรงไหนหนาๆ ออกแรงนิดนึงคราบกาวซีเมนต์ก็ค่อยๆหลุดออกมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถใช้ฟองน้ำเช็ดออกได้จนหมดเกลี้ยงแบบนี้เลย จากนั้นก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดอีกรอบก็สะอาดเหมือนกระเบื้องใหม่เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็สามารถจบงานปูกระเบื้องและส่งมอบงานให้กับลูกค้าได้แล้วค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับการปูกระเบื้องให้สวยทนทานใช้งานได้ยาวๆนั่นก็คือการเลือกใช้กาวซีเมนต์ให้ตรงกับการใช้งาน รวมไปถึงชนิดของกระเบื้อง และขนาดของกระเบื้องด้วยค่ะ หากกระเบื้องเรามีขนาดที่ใหญ่ขึ้น มีน้ำหนักที่มากขึ้น ก็ต้องเลือกใช้ปูนกาวที่มีการยึดเกาะที่มากขึ้นด้วย ก็จะช่วยยึดกระเบื้องของเราให้แข็งแรงไม่หลุดล่อนง่าย อย่างหน้างานนี้ใช้กระเบื้องพอสเลนขนาด 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ ใช้กาวซีเมนต์ซิก้าไท340 ได้เลยค่ะ เพราะเป็นกาวซีเมนต์ที่เหมาะสำหรับปูกระเบื้องเซรามิก กระเบื้องพอสเลน กระเบื้องแกรนิโตที่มีขนาดใหญ่ถึง 60 คูณ 60 เซนติเมตรค่ะ มีคุณสมบัติที่ยึดเกาะดีเยี่ยม ปาดลื่น เนื้อละเอียดใช้งานง่าย ที่สำคัญไม่มีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ โดยสินค้าทั้งหมดที่ใช้ในวันนี้เป็นของแบรนด์ซิก้าไทค่ะ ซึ่งมีสินค้าให้เลือกใช้งานด้านงานปูกระเบื้องได้อย่างครบครันเลย ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ